วันนี้เรานั้นจะมาใช้สามหน่อกู้โลกในการจัดการบอสทั้งหมด สอง chapter หรือหกตัว เรื่องสามหน่อกู้โลกที่ผมหมายถึงนั่นคือคือนั่นคือคือตัวไหนบ้าง ซึ่งผมจะพาไปดูนะว่ามันคือตัวไหนบ้าง หนึ่ง อีเซกหรือ Extreme สอง Lester คือ Infernus สาม ดูบิงเกอร์หรือเดดบิงเกอร์ แต่ผมจะใช้ร่างหนึ่งก่อน ซึ่งแพ็คนี้ผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ เขาจะใช้เป็น Infernus Extreme แล้วก็ดูบิงเกอร์ อ๋อใช่จะสู้กับ chapter หนึ่งนี่หว่า เอาละบอสตัวแรก Pen Master ไป เตอร์คิงไป ดูบิงเกอร์ อีเซกราคาโคตรแพงเลย อันนี้เตอร์คิงกับอีเซกเร็วสุด เดินเร็วอ่ะ แต่ damage แรงสุดมันจะเป็นเตอร์คิง คือดาบโคตรเร็ว โอเค sniper จะรอดไหมเนี่ย sniper เดี๋ยวบอลไม่รอด อุ้ยสามตัวเองนะ แตกง่ายเกิน ต่อไปฮะ เจ็ดล็อก ไปเจ็ดล็อก ข้าม คิดว่าเจนล็อกจะสู้ไหวไหม มิกไฟบอกไอ้ แต่ก็ไม่น่ารอด ดู เราดูบิงเกอร์มาแล้ว เดี๋ยวก็รู้ว่าดูบิงเกอร์ร่างสองเป็นไง แต่ถ้าเรื่องเร็วขึ้นก็จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ปั่นแบบโคตรสวัสดิ์ รวมกับเตาไฟด้วยคือโคตรสวัสดิ์ ตัวที่สามดูบิงเกอร์ ซึ่งดูบิงเกอร์มันยากไปฉะนั้นผมเปลี่ยนตัวแล้วกัน ต้องแสดงว่าชอบใช้แพ็คแบบนี้ก็คือดูบิงเกอร์อินเฟอร์นัสแล้วก็เอ็กซ์ตรีม ซึ่งผมชอบเอ็กซ์ตรีมสุดๆเลยกับอินเฟอร์นัส เราดูบิงเกอร์สายตีบ้านเลย นี่อินเฟอร์นัสตัวเดียว สามารถจบดูบิงเกอร์ได้ กับเอ็กซ์ตรีม เรารอดูบิงเกอร์ก่อน เอาเป็นร่างสอง จากอีเซกเร็วที่เร็วที่สุดกับเจอคีกลายเป็นว่าเอ็กซ์ตรีมช้าที่สุด จริงก็คืออีเซก นั่นแหละ ตัวตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่ อืม แค่ ปึ้ง ถ้ามาชุบรอบนี้อีกคนนัดก็เป็นที่เออ โดนระเบิดตายฟรีบ่เนี่ย เออเป็นอาจารย์ไม่เกี่ยวกับ เออ เยี่ยมเลย ไอ้มันมีการเอ็กตีเนี่ยนะ อินเฟอร์นัสไม่น่ารอด ดูพิงเกอร์ไม่น่ารอดเหมือนกัน โอ้พันสองเลยพันสองกว่า ปึ้ง โห minigun extreme โคตรแรง โอเคถ้ามันโดนจะแตก ทุบสุดท้ายโอ้ไม่ เออ ปิดฉากสวยเกิน ต่อไปล่างสองทั้งหมด เออก็ใช้เดฟบิงเกอร์เป็นหลัก เดี๋ยวก็รู้ว่าทำไม มาตัวแรกก็จะเป็นเพนมาสเตอร์ ไป เดี๋ยวก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อืมยังไม่ยังไม่ยังไม่เป็นนะ อืม อืม แกไม่รอดในเพนมาสเตอร์ แต่มันก็ไม่น่า น่าจะไม่ได้ปั่นนะดูทรงละ ว้าวเออ ไม่น่าได้แล้ว อืม ขอบใจมากเพนมาสเตอร์ มันฆ่าตัวมันมันจัดการฐานตัวเองหรือไงเนี่ย sniper ไปยิงแล้ว ตาย ง่ายๆเอา ที่แน่มันจะมันไม่มีเกาะมันจึงทำให้ปั่นง่าย เออถ้ามันปั่นมันก็จะตัวฆ่าเพื่อนรอบๆไปด้วย มันกลายเป็นหัวกะโหลก บ้านแตกก่อนสะพานแฮะ สตีฟบิงเกอร์คูลดาวเลยแค่สามสิบหกวิ เชื่อ โอ้โหโคตรโกง แล้วใช้ เตาไฟโหดกว่า ไม่เป็นการเตาไฟ ไม่รอด ไม่ เอ็กซ์ตรีมค่ะ แม้จะจะเอ็กซ์ตรีมที่ค่ะ นำจะถล่มทลายด้วยเอ็กซ์ตรีม จำไว้ จูบิเกอร์ ปังท่าง้างหมัดเหมือนกันเป๊ะ แต่ท่าต่อยไม่เหมือน ตาย ตาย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 เออ เอ็กซ์ตรีมงงแล้วมั้ง ไม่รอด โอ้ ไปง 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 หกร้อยกว่า แต่ถ้าปั่นสี่ร้อยไม่ก็สามร้อยนี่แหละแต่ว่าปั่นก็เร็ว ไม่รอด น่ะ เอ็กซ์ตรีมก็ไม่กระเด็นเหมือนเดิมแม่งตัวโคตรหนัก หนักทั้งหมด หนึ่งร้อยตันเลยมั้ง ต่อไปร่างหนึ่งเอกเลิฟซึ่งด่านนี้ใช้ตัวคิวเป็นหลัก หรืออีลีนอินโฟนัส ฉะนั้นเราจะว่าอินโฟนัสเป็นหลัก แต่เอาไว้คลิปหน้าเพราะคลิปนี้มันจะจบแล้ว